สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากเพจ Number9Option นะครับ วันนี้เราก็จะมาเทรดนะครับ โดยจะไม่ตีเส้นนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ การเทรดไม่ตีเส้นเนี่ยเพื่อนๆนี่ก็อาจจะเคยลองแนวรับแนวต้านถูกไหมครับแนวรับแนวต้านเนี่ยเราอาจจะตีเส้นเป็นโซนหรืออาจจะตีเส้นเป็นเส้นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมที่ผมจะมาสอนในวันนี้ก็คือ เราจะไม่ตีเส้นนะครับ ก็คือเราจะสอนวิธีการดูนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะเข้าออเดอร์ได้ไวขึ้นนะครับ โดยที่เวลาเราเทรดเนี่ยเราก็จะตีเส้นก่อนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านหรือจะเป็นเส้น trend line อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะตีไว้ตีไว้ตีไว้ปุ๊บเราอาจจะมาเทรดนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเวลาเราเปิดกราฟมาปุ๊บเฮ้ยมันใช่ว่ะ แต่เราต้องตีเส้นก่อนอะไรแบบนี้เราอาจจะทำให้การเข้าออเดอร์นั้นช้าช้าลงนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสอนทฤษฎีก่อนในเบื้องต้น ส่วนท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมีการเทรดสดนะครับ โดยใช้บัญชีจริงเทรดเนาะเพื่อตื่นเต้นไปเลยนะครับผมโอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ย <coughs> ก็คือจะมี2ลักษณะนะครับ2ลักษณะนี้ก็คือ1นะครับมองเป็นโซนนะครับ มองเป็นโซนก็คือผมจะเปิดกราฟจริงให้ดูเลยนะครับ มองเป็นโซนเนี่ยอย่างที่ผมตีไว้เมื่อตอนบ่ายนะครับ นี่นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยตรงนี้เป็นเส้นของแนวรับนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นของแนวรับเนี่ยแล้ว ตรงเนี้ยก็จะเป็นแนวรับเหมือนกันนะครับ ซึ่งณตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโซนนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเส้นเนี่ยเราต้องตีให้มันตรงถูกไหมครับ แต่โซนเนี่ยเราก็จะมองเป็นแบบใหญ่ๆนะครับ คือนี่โซนรับโซนแรงซื้อโซนแรงขายอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตีเป็นโซนละเห็นไหมครับว่าสังเกตว่า ไอ้ตรงเนี้ยพอเป็นโซนปุ๊บอ๋อโอเค มันก็จะสัมผัสบริเวณนี้ ซึ่งบริเวณนี้เราก็จะคิดว่าอ๋อเป็นแนวรับละ ซึ่งถ้ามันทะลุลงมาตรงนี้แล้วเนี่ยเบรกเอามาปึ้งตรงนี้ปุ๊บกลับขึ้นไปเนี่ย เราก็คิดแล้วว่าอ๋อน่าจะเป็น pullback แล้วแหละ อะไรประมาณนี้นะครับผม pullback จริงๆแล้วน่าสวยมากเลยครับบริเวณนี้ โอเคนะตรงนี้ผ่านไปละ2นะครับผมก็มองเป็นเส้นนะครับ ซึ่งมองเป็นเส้นเนี่ยเราก็มองได้นะครับ อย่างเช่น ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราอาจจะมองเป็นเส้น trend line เป็นแบบปื๊ดอย่างนี้เลยนะครับ ผมมองยังไงนะครับ นี่มองเส้น trend line อย่างนี้ ถ้าลองคิดกับการดูลองตอนที่มันไม่มีเส้น นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค มันก็แบบอ๋อเป็นเส้นขาลงนี่นา แล้วตรงนี้เป็นโซนแนวรับด้วย นี่เราซูมออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็จะเอาเมาส์ชี้เนี่ย มันก็จะมีไอโซนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นเส้นตรงนี้ไหม นี่นะครับ เราก็จะดูตรงนี้กันจิ้มตรงนี้เลยนะครับ จิ้มนี้ปุ๊บ โอเค เราก็ซูมเข้าไปเลยนะครับ อ๋อ โซนตรงนี้นะครับ เราก็หาจังหวะเข้าได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจิ้มตรงนี้แล้วใช่ไหม สังเกตดูนะครับว่าตรงนี้มันก็จะเป็น pullback ตรงนี้ก็เป็นแนวรับนะครับ ซึ่งเราก็จะมองง่ายขึ้น แล้วก็เราจะอาจจะเข้าได้ไวขึ้นด้วยนะครับ ไปดูคู่อื่นกัน อย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตลบเส้นก่อนเนาะ อย่างนี้ปุ๊บเรามองตรงนี้นะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันเกิดการที่ลงมาแล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะครับ หรืออาจเราจะตีว่าเป็นแนวรับก็ได้นะ นี่ตรงนี้ก็มีเกิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโดจินะครับ โอเค พอเรามาภาพตรงนี้ปุ๊บปั๊บ อ๋อ ตรงนี้ เป็นไส้ย้อนกลับไป ซึ่งมีแรงซื้อดันมาณบริเวณนี้ ซึ่งเราก็มองว่าเป็นโซนแนวรับละ แล้วก็หาจังหวะเข้าเดินในบริเวณแท่งถัดไปได้เลยครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งในการปฏิบัติจริงเนี่ย เราก็จะมาเทรดให้สดณท้ายคลิปเลยเนาะ ต่อไปนะครับผม ใช้ SMA5 ร่วมด้วยได้ไหม ผมตอบตรงนี้เลยครับว่าใช้ได้นะครับ SMA5 ร่วมด้วยเนี่ยก็คือว่า ถ้าตรงเนี้ยเรามองว่าเป็นโซนแนวรับ หรือโซนแนวต้านเนี่ย ถ้าโซนแนวรับเราก็ต้องรอ SMA5 ให้โค้งขึ้น โซนแนวต้านก็คือรอ SMA5 ให้โค้งลง ถูกไหมครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนเนาะ ตรงนี้ ทำไมมันถึงลงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ 1 นาทีอาจจะไม่เห็น อาจจะเป็นสัก1ชั่วโมงนะครับ อาจจะเห็นชัดเลยครับว่าทำไมถึงลงเนาะ เห็นไหมครับว่า บริเวณตรงนี้มันเป็นโซนนะครับ ถ้าเรามองเป็นเส้นเนี่ย เราอาจจะมองไม่ถี่ถ้วนนะครับว่า อ๋อ ตรงนี้อาจจะเป็นเส้นสัมผัส แต่ตรงนี้มันไม่สัมผัสนะครับ ซึ่งเราก็ตีแบบนี้เลยนะครับผม นี่ เป็นโซนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ว่าจะเป็นโซนตรงนี้เลยว่าตรงนี้คือโซนแนวต้านหรือโซนแรงขายนั่นเองเนาะ โอเค มีแค่นี้แหละครับ ถ้าไปใช้สโตก็ สโตอยู่บน 80 อย่างเงี้ย แล้วก็หาจังหวะพุทลงมาได้ แต่ต้องเป็นโซนแนวต้านประมาณนี้นะครับผม ก็ ไปติดตามกราฟจริงกันได้เลยนะครับผม โอเค ไปเจอกันนะครับ <coughs> ครับผมก็มาที่กราฟจริงกันเลยนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นที่ทุน 30 เหรียญนะครับ โอเค เราก็จะเทรดแบบชิวๆไปนะครับผม เพราะว่าเราเน้นเทคนิคนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราตีเส้นเนี่ยอาจจะทำให้การเข้าออเดอร์ล่าช้านะครับ อย่างดูออเดอร์แรกกันเลยนะครับ ผมเปิดกราฟมาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับ พอเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ฝึกฝนมาระยะเวลาก็ 2 ปีแล้วครับ ที่แบบไม่ลองไม่ตีเส้นอะไรแบบเนี้ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบ โอเคแล้วครับ แต่ การที่จะฝึกเนี่ย เราก็ต้องลองตีเส้นก่อน ถูกไหมครับ เมื่อเราลองตีเส้นปุ๊บ เราก็จะ หาจุดได้แล้วว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นแนวอะไรนะ แนวอะไรนะ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าให้เพื่อนๆพี่ๆมองเนี่ย ณ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นแนวต้านละว่ามันมีอยู่แนวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าลองซูมเอาออกมาเนี่ย <coughs> ก็จะเจอเส้น trend line นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้หลังออเดอร์นี้จบนะครับ นี่นะครับผมจะสังเกตว่า เป็นเส้น trend line ลงมาจริงๆเลยนะครับผม ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็อาจจะมองเห็นนะครับว่าอ๋อมันเป็น slope ของอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น pattern ของกราฟเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเส้นตีเส้นนอนนั่นก็คือเส้น SR นะครับหรือ Support Resistance เนาะแนวรับแนวต้านนั่นเอง ก็ออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับก็ วิธีหลักการง่ายก็คือเรามองกราฟที่ภาพห่างๆก่อนภาพใหญ่ๆนะครับแล้วก็มองไปภาพเล็กๆนะครับก็คือซูมเอาออกมาแล้วก็ <coughs> zoom in เข้าไปนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเราก็เข้าออเดอร์ตรงนั้นเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ ออเดอร์ถัดมาเนี่ยจะสังเกตว่าผมจะซูมเอาออกมาก่อนแล้วก็ zoom in เข้าไปนะครับ โอเค ก็มารอนะครับว่าออเดอร์นี้จะ win หรือเปล่าเนาะนี่ผมตีทำท่า guideline ให้ละ เดี๋ยวท้ายออเดอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตีเส้นให้ดูนะครับ <coughs> ซึ่งออเดอร์นี้ก็มีของเขามีค่อนข้างเสี่ยงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าวันนี้กราฟแรงด้วยแหละเนาะ โอเค <coughs> ออเดอร์ก่อนหน้าก็กลืนกินด้วยนะครับแล้วเราก็เจอเส้น trend line ด้วยแล้วก็ โอกาสที่เราจะกดเข้าเนี่ยมีมากนะครับ ตามนี้แล้วก็กราฟเนี่ยมีโมเมนตัมที่เป็นเทรนขาลงมากเลยครับโมเมนตัมคืออะไรโมเมนตัมก็คือสมมติว่าแท่งเขียวเนี่ย มันขึ้นไป4แท่งแต่แท่งแดงเนี่ยลงมาแท่งเดียวเลยกินแท่งเขียวหมดเลย ต่อไปแท่งเขียวขึ้นอีกแท่งแดงแท่งเดียว เยอะอีกประมาณนี้เขาเรียกว่าโมเมนตัมขาลงนี่มีมากนะครับโอเคก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราใช้ในการเทรดเนาะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็นออเดอร์ที่3นะครับ ก็ออเดอร์นี้ เราก็มองเห็นแล้วว่ามันเป็นโซนแนวรับละสังเกตไหมครับ เห็นชัดเลยไหมครับว่าเป็นโซนแนวรับละ ตอนนี้ที่ผมกด put ลงมาเนี่ยแล้วมันเด้งขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมไม่ทันนะครับว่าอ๋อตรงนี้เป็นโซนแนวรับเราก็จะกด call ขึ้นไปถูกไหมครับหรือกดขึ้นนั่นเองเนาะแต่เรากดขึ้นไม่ทันเรา เจอจังหวะที่มันขึ้นแรงพอดี เวลาที่มันขึ้นแรงเนี่ย มันจะพักตัวเสมอนะครับ แต่ถ้าบางครั้งเนี่ยมันขึ้นแรงปื๊ดอย่างนี้เลย เรากดสวน โอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยก็มีนะครับแต่ที่ผมลองมาเนี่ย โอกาสชนะก็มีนะครับแต่เราต้องหาจุดแนวรับแนวต้านให้มันชัวร์ก่อนนะครับ ซึ่งออเดอร์นี้ที่ผมกด put ลงมาเนี่ยเพราะว่าผมมั่นใจว่ามันจะลงแต่แม่งมันพุ่งขึ้นไปแรงเลยนะครับผมออเดอร์นี้ก็ ให้มองว่ามันเป็นโซนแนวรับพอเป็นโซนแนวรับปุ๊บแล้วเราก็กด call ขึ้นไปแค่นี้พอครับผมโอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะซูมเอาให้ดูนะนี่นะครับเป็นโซนแนวรับ ต้องหาจังหวะที่เราจะกด call ขึ้นไปนะครับ โอเค แต่อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราฟรีไปนะครับจังหวะฟรีไป ก็ฟลุกไปนั่นเองนะครับเนาะ มาครับผมก็มาที่ออเดอร์สุดท้ายกันเลยนะครับโอเคออเดอร์สุดท้ายเนี่ย ผมมองแล้วว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นโซนแนวรับแนวต้านก็คือเส้น SR นั่นเองเนาะ ตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้เนาะซึ่งถ้าคนที่เรียนกับเราเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้เป็นแนวที่พึงระวังนะครับพึงระวังก็คือหมายถึงว่าพึงระวังที่เราจะกดเข้าได้ดีไหมหรือไม่กดดีนะครับ ซึ่งโซนตรงนี้ ถ้าเราเข้าในจังหวะที่โอเคแล้วเนี่ยมันอาจจะ win ก็ได้นะครับ ซึ่งเส้นตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นSR หรือเวลามันไปสัมผัสแล้วเนี่ยเรียกอีกอย่างว่า pullback ก็ได้นะครับซึ่งมันทะลุ breakout ลงมาละตรงนี้ ทะลุลงมาปุ๊บแล้วมันก็กลับขึ้นไปนะครับเป็นแท่งเขียวที่เห็นเนาะแล้วเราก็สามารถกด put ในออเดอร์ถัดไปได้เลยนะครับเพราะว่า หน้าตรงนี้มันเป็นโซน SR อยู่นะครับ โอเค รอนะครับผมตอนนี้ก็ รอลุ้นนะครับ นี่นะครับผมตีไว้ให้ตรงนี้แล้วเนาะเส้น SR นะครับ นี่ครับสัมผัสบริเวณตรงนี้นะครับ โอเคก็ออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับ ครับผมถ้าสงสัยอะไรเนี่ยให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับผมว่าอยากได้เทคนิค SMA5 อย่างนั้นอย่างนี้นะครับบอกมาได้เลยแล้วก็ก่อนจะคอมเมนต์เนี่ยให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน number9option ของเราด้วยนะครับผมโอเคฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับใต้ลิงก์เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ